สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dragon Ball Legends กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีตู้สุ่มกาชาใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ ตู้นี้นะครับ Happy Summer สองพันยี่สิบสี่ วี ไอ พี นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มตู้นี้กันและดูกันว่าผมจะได้โกฮังบีดเบจิต้าบูแล้วก็โกคูบูหรือเปล่านะครับ ไปชมกันเลยดีกว่าครับ ตู้นี้ไม่ต้องลุ้นอะไรมากครับ เพราะยังไงก็ได้แต่ แอล เอฟ อยู่แล้วนะครับ แต่จะได้ตัวที่ผมบอกหรือเปล่าเนี่ยสินะ ไม่ต้องลุ้นเลยว่ามีแอนิเมชัน ยู แอล มานะ ยานสามดวง เฮ้ย ผูลุง เฮ้ย โบลี่ก็มา สบายครับ ยังไงก็ แอล เอฟ มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหน้าตู้หรือเปล่านะกัน อย่างน้อยนะครับ ก็ขอให้ได้โกฮังบีสมาก็ยังดีนะ เพราะอยากได้โกฮังบีสกับโกฮังตอนโตที่เป็นบีสมากเลยนะครับ โอ้ย เบจิต้าบูกับทรังส์นะครับ
Nope.
เจอแบบนี้เข้าไปก็ฝันสลายเลยนะครับ โอ้โห หวังว่าจะได้โกฮังบีสหรือไม่ก็เบจิต้าบูกับโกคูบู อย่างน้อยก็ได้เบจิต้าบูมาหนึ่งเหรอวะ อืม จานจาโคมา เฮ้ย ผู้ลุงออกบ่อยเหลือเกิน เฮ้ย โบลี่ก็มาอีกรอบหนึ่ง กระจกแตกสักที จะได้ตัวหน้าตู้ไหมครับเนี่ย ถ้าไม่กระจกแตกอย่างน้อยก็หวังตัวหน้าตู้ยากนะครับ ต้องรอให้กระจกแตกนะ แต่กระจกมันอย่างหนาเหลือเกิน ทำไมมันไม่ยอมแตกง่ายๆก็ไม่รู้นะครับ อือหือ อยากได้จริงๆนะโกฮังบีสตัวเนี้ย ยิ่งเป็นโกฮังตอนโตด้วยนะ มาเดี๋ยวจะได้จบไปโกฮังบีส
Nope.
โอ้โห ตามหลอกหลอนในตู้โกจิต้า ซี ยู แอล ยังไม่พอยังตามมาหลอกหลอนตู้นี้อีกเหรอเนี่ย โหยเหลือแค่สาม multi เองนะครับที่เราจะได้ลุ้นโกฮังบีสนะครับมาดูกันว่า multi นี้เราจะได้โกฮังบีสหรือเปล่านะ ใจเต้นมากเลยครับตอนนี้อยากได้จริงๆนะโกฮังบีส ยานจาโคก็มาบ่อยเกิน ก็อย่างว่าครับมันเป็น แอล เอฟ นี่นาเนาะ
Nope.
โอเคไงจบไม่ได้ภูลุง ไม่มีโบลี่ multi นี้เราจะหวังได้ไหมขนาดภูลุงกับโบลี่ยังไม่ออกเลยคิดดูอ่ะเพื่อนๆแกมมาสอง โอ้ยโบแจ็ค อือหือกีริวร่างนี้โอเค มาลุ้นกัน โอ้โหโกคูร่างสมบูรณ์ เอ็ม ยู ไอ เอาแล้วล่ะครับเหลือแค่สอง multi อันนี้ลุ้นของจริงเริ่มร้อนมากแล้วนะครับตอนนี้จะได้ไหมโกฮังบีสเนี่ยอยากได้ทั้งร่างเด็กแล้วก็ร่างโตเลยนะ ยานจาโคมาให้ลุ้นอีกหนึ่งท้องฟ้าสีฟ้า เฮ้ยภูลุงท้องฟ้าสีฟ้าแบบนี้น่าสนเฮ้ยโบลี่มาอีกหนึ่ง รอลุ้นอย่างเดียวกระจกแตกนะครับ เพื่อกระจกแตกแล้วเราจะได้โกฮังบีสนะครับหน้าตู้เนาะ ใจเต้นมากเลยครับตอนนี้อยากได้จริงๆนะ โบแจ็ค จะได้ไหมเนี่ย multi นี้มาลุ้นกันเพื่อนๆมา โกฮังบีส yes โอเคโกฮังบีสออกมาแล้วนะครับ ultimate โกฮังซึ่งเป็นโกฮังบีสที่ผมอยากได้นะครับ ทีนี้ก็เหลือเบจิต้าบูแล้วก็โกคูบูนะครับมาดูกันว่า multi สุดท้ายนี่ผมจะได้ไหมนะ ถ้าได้นี่ perfect มากเลยนะครับสมบูรณ์แบบที่สุดที่เราอยากได้เลยนะ
Nope.
โอ้โหท้องฟ้าสีเขียวยานจากโก้แบบนี้ไม่น่าจะได้นะ น่าจะเป็นยานจากโก้แล้วก็ท้องฟ้าสีฟ้าถึงจะได้นะครับ
Nope.
หูก็ไม่รู้แบบนี้ เฮ้ยแต่โบลี่มา ก็พอมีลุ้นแหละครับนะ แต่ก็น้อยมากๆ คิดว่าไม่น่าจะได้ แต่ก็อยากให้มาแล้วกัน กระจกแตกนี่ฮากันเลยนะครับ
私の
โอ้ yes โกฮังบีสโอเค เฮ้ย มีต่อ
Nope.
โอ้ย เบจิต้าบู เราต้องการคู่นะนาย ไม่ใช่แค่ตัวเดียว เฮ้ย มีต่อ
Nope.
โอ้ย หมายเลขสิบเจ็ด จะมีต่ออีกไหมเนี่ย เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ โอ้โห เศร้าจริง แต่อย่างน้อยก็ได้โกฮังบีสมาก็โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการกดตู้กาชานี้โดยกดไปทั้งหมด ห้าพัน เพชรนะครับ สรุปก็คือผมได้ตัวที่ผมต้องการมาแค่หนึ่งนะครับ ก็คือโกฮังร่างโตกับโกฮังบีสนะครับ ผมไม่ได้เบจิต้าบูแล้วก็โกคูบูนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยการกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ทุกคนไปนะครับ